สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ปลามาเลยจงล้างรถ 7000 กว่าชั่วโมง ติดตูดก็มีลายนิดหน่อยนะครับ มีลายนิดหน่อย ให้สะอาด <laughs> เล่งกลางได้แล้ววะกู เดี๋ยวปลาอะไรจงล้างครับพี่น้อง ตอนนี้ไปอัดแป๊บอยู่กับแป๊บแตกตรงเด่น เด็ก ของการใจอัน นี่เลยจงล้างครับจงล้าง ดูเอาเองช่วงล่างครับ ช่วงล่างนะครับไม่ใหญ่ใกล้นะครับนี่ก็ไม่ใกล้ที่ครับ ถ้าใกล้เดี๋ยวก่อยบอก <laughs> ตอนนี้ไม่ใกล้ที่ครับเดฟเฟรมครับ แคเรีย โรลเลอร์ ไม่มีแตกมีได้เลยครับ ตัวนี้ใช้น้ำมันนะครับ ไม่มีนั่นไม่มีได้เลยครับ เหลวเหลว นี่รถโยใจตุกโรมันนะครับตุกโรแบบโยว่านี่มังงาน ฝีมือมังงานนู่นนี่ไปตรงงานกับเบโกบันเรา ตัวล็อกกับปัวเกแบบแป๊บ ไปใน เว็บเลย ไปในไม่ต้องได้มากับเต้นไปเลยรถไม่เสียงเลย ปะนั้นนี่ รถไม่เสียง แต่ก็ไม่ได้ไปใจเดียนปะนั้นเลย เนี่ยอย่างใจได้รักปีต้องปีกันครับน่าว่า บูดนั่นแหละบูดนี่นะ นี่เดินมากันนะครับกันนี้ก็เดินมาแต่ว่ากูมาตูนี่ ผมเห็นมาไล่กันแหละเรื่องจองหลังนี่เหนียวก็เหนียวจริงเบิดนี่ ไม่ใช่ว่าโยนะครับเราอยู่กับกูมาตูมา ผมมาอยู่นี่กับ3 ปีครับ3 ปีว่าแหละ แต่แกก็ใจกูมาตูอยู่ ถึงกับเราไปเห็นของคนอื่นนะ ผมว่าเรานี่เราไม่เล่นเก็ตนะเราอย่าเล่นเก็ต เพราะเก็ตมันแน่นอนอยู่แล้วของเขา อะไรแต่ละตัว เหนียวนัก นี่กูมาตู กันเดี๋ยวว่ารุนไปนั้นชายอยู่เป็นที่ปีครับอย่างหลัง แต่ว่าถ้าว่าเม็ดแล้วไม่เม็ดแล้วครับตะกองเดินอยู่ แต่ก็ยังใจได้ <laughs> ตัดไม่รู้ตัดกี่วันแล้วไม่รู้ตัว อย่างเหนียวนัด <coughs> เนี่ยรองเต้นเด็กกับเต็ก ของการใจอันมา ลางกันนี้นี่ เกลางอยู่วันก้องกันนี่ นี่เลยบุงกี้ครับ เลยบุงกี้ ไม่มีรอยเจียมรอยนั่นได้เลยครับ เนี่ยเมื่อกี้แกก่อน ฟันหมดแล้วนะเรา บูมาม ล่างเจ็ดตู้ทุกวัน ชาบีหัดเต็ด เอาจุดจู้เจ็ดตามลัง ไม่มีได้เปลือ อันเนียน ตีได้รุดนั้น รถไปจอดตีทุกน้ำก้าง ตึงจอดตีไอ้ได้ก็ว่าได้ก็ไม่รู้ก็ไปจอดก็ไปทำมาไหนได้ก็ไม่รู้ว่างั้น มันไปได้น้ำก้าง ใกล้ๆเมื่อน้ำเข้มมันแต่ไม่จ่ายครับ <coughs> นี่ โป่งไม่เลย ถึงนี้เป็นเล็กตันนะครับเล็กตัน อันนี้เล็กตัน อันนี้เล็กหลวง เล็กหลวงแต่เล็กเนียนต้นมามันจะเป็นเล็กสปริงปีนะครับ ไม่ใช่เล็กเดี๋ยวเราจ่ายปกติกัน ไม่ใช่เล็กเดี๋ยวเราจ่ายแบบอันนี้นี่นะอันนี้เป็นเล็กสปริงกับแป้งกับเล็กนี้ <coughs> นี่ ไอ้ตายเถอะ นี่เลยสปอกเก็ตกลางนี้แหละครับ อันนี้ก็อยากสปอกเก็ต เรียกง่ายว่าสเตอร์ แบ็คโค เยี่ยมนะเนี่ยเป็นแท็กเรียนไหมเนี่ย เกิดรู้ ไม่เป็นกลืนที่ครับ โจอย่างเบอร์ปั๊บเลยครับ โจอย่างเบอร์ปั๊บเลยก้องไง อันนี้ไม่ใกล้ไปนู้ก็ไม่ใช่ใกล้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้นู้แป๊บ แต่เลยนี่ต้องเล่น
เอาปะหน้า
เอาปะนะ <laughs> เอาปะนะต้องเล่นโกง
น้ำมันอะไรตั้งห้าปะหน้าเลย
เออ นี่ร่างกายลองอะไรเปลี่ยนเรื่อยๆเลยนะวันนี้นะ
อย่างบางอย่างนี่โร่ง
ใช้ต่อย่อยเปลี่ยน
อยากไปอยู่โร่ง แม่ตุ้นอะไรอย่างตุ้น แต่อย่างตุ้นนี้ ไปเรียนมาก่อน
มันเป็นนู่นเลยหัวกระบวนนั้นนะ อ๋อ
พอได้3,000 ชั่วโมง เป็นคนอัดเลยอยู่แต่โค้งเลยที่
อืม
มันเตะตอนเจปัน
อืม
ไม่ได้เตะเป็นนู่นโอ้โห
อืมแตกเตะโก้ย
รุด ไอ้
โอ้
ร่วมเหลือนะ
อืม ไอ้หนูรุดไม่แตก
ไม่ บีบ
อืม
ร่วมเยอะ
แต่นี่แตกไม่รุด <laughs> แต่รุดไม่กินเลยมันไม่แตก
อยู่นี่บ้านหรือต้อง
อืม ในนู่นเลยตู้กับน้ำนะ เห็น
อาจารย์นำไปก่อน
อืม
แต่นี่มันให้มันถามเลย ล้างหมดเจ้า
แต่อยู่แต่บ่อน้ำตึงเดียววะ
ฮะ
อยู่แต่บ่อน้ำตึงเดียววะ
มัน น้ำคือตักตักตัก
มันเราก็รับบานทุกวันก็ไม่ได้ล้างเนาะ <laughs> ไอเราก็รักในรถแต่ว่า <laughs> การดูแลไม่ได้ตามเขา <laughs> ฝ่ายในกองพบดูแลกันเนาะ